ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า ครัวท่าเรือริมน้ำริมแม่น้ำนะ
ริมแม่น้ำ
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 เจ้าพระยา
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาอยู่จังหวัดปทุมธานีนะฮะจริงๆก็คือครัวท่าเรือแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะงงว่าท่าเรือไหนใช่ไหมก็เลยตั้งชื่อร้านให้มันเต็มไปเลยว่าครัวท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานี
ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ครับ
นะครับเมนูที่จะมาสอนในวันนี้ก็คือลาบปลาช่อนแต่
โอ้โหนี่พอดีเลยหมอดูก็ทักด้วยผมจะได้แบบมีโชคขึ้นมาอีกหน่อย
อ๋อจะมีลาบขึ้นมา
มีลาภเข้ามาวันนี้
ครับอันนั้นพอสำเภาครับอันนี้ปอปลาไอ้บอใบไม้บอใบไม้นะฮะลาบบอใบไม้นะครับมาดูซิว่ามันเป็นยังไงกันแน่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ
ขอโทษครับผม โอ้
เฮ้ย เศร้าไหม
เศร้าใจอ่ะ
เศร้าไหม
ลูกศิษย์เล่นแล้วไม่เข้าเป้าอ่ะ
คือ คือจะเล่นก็เล่นไม่ถูก
ใช่
เมื่อกี้พี่พูดอย่างนั้นไม่ได้
จังหวะไม่ได้
เอาเหรอ
พี่ต้องบอกว่าโอ้วันนี้เมนูดีเลยครับผมไปหาหมอดูมาหมอดูทักเลยครับทักว่าอะไรผมจะได้ลาบแค่นั้นเอง
เออเออ เออว่า เออ ใช่ก็นี่จะได้ลาบแล้วไงเนี่ย
โหเนี่ยผมไปทักหมอดู
ไม่ต้องเล่นหรอก
ไม่ต้องไม่
มา
ไปเล่นไปเล่นที่อื่นเถอะไปเล่นที่อื่น
ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวนะ ไปทักหมอดูด้วย
เออ
เมื่อกี้เล่นไปทักหมอดูด้วย
เออ
หมอดูทักไม่ใช่นะมันไปทักหมอดูนะอ่ะเมื่อกี้
ไปทักหมอดูอีก
เออ
อย่าไปอย่างโน้นอย่างนี้เลย
เชิญแขกนะครับ
เออพบกับเขาเลยดีกว่าขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรัตยาวดีศรีนาราจากร้านครัวท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีครับ
พี่พลอยครับสวัสดีครับพี่พลอยเชิญค่ะ
สวัสดีพี่พลอยสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พลอยเชิญครับ
จริงๆแล้วแนะนำพี่พลอยถ้าสมมติว่าเอ่อยังยังมีป้าย
เออพลอย ป้าย
ยาวพอนะหนูว่าตั้งชื่อร้านให้มันเป็นกิมมิคไปเลย
ป้ายไฟ เออยังไงยังไง
ยังไง
ครัว
ท่าเรือ
ท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไหลมาอาจจะมีขึ้นมีลงตามฤดูกาล
เออจังหวัดปทุมธานี
เออจังหวัดปทุมธานีให้มันรู้ไปเลยว่าอยู่ตรงนี้
มันก็ต้องมีสร้อยก่อนนะและสามารถเอาเรือกับเจ็ตสกีมาจอดได้
อ่า
เออที่นี่เขา
โอ้โหมันจะอย่างนี้เลยนะ
ที่นี่เขาที่นี่เขาเอาเรือกับเจ็ตสกีมาจอดได้จริงๆ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้จริงๆพื้นที่เท่าไหร่ที่ร้าน
พื้นที่ที่ร้านนี่มากกว่าห้าไร่ค่ะ
มากกว่าห้าไร่
ใช่ค่ะ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆเลย
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะพี่พี่พลอยห้าไร่เนี่ยไม่ใช่ว่าห้าไร่ในน้ำนะครับแบบที่ดู
เออ
อันนั้นมันที่บ้านคุณ
เออใช่ใช่พลอยพลอยไปนับในน้ำเปล่า
หนูหนูเคยหนูเคยเล่นมุกไงว่าอ๋อหนูมีเอ่อที่ติดชายหาด
ที่ติด
ทะเล
ทะเล
บางแสน
ทะเลทะเลอืม
สามสิบไร่
ใครอยากได้ไปเลย
ใครอยากได้เอาไปเลยให้ไปทำไปทำร้านค้าทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ในทะเลนะครับสามสิบไร่ อันนี้ไม่ใช่ว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาห้าไร่ไม่ใช่นะพี่บอย
ไม่ใช่ค่ะ
แต่
โอเค
แต่เวลามาพูดเล่นๆกันอย่างเงี้ยพูดได้นะฮะแต่ถ้าเกิดไปพูดไปทางไล่ตั้งแต่ประจวบลงไปถึงข้างข้างล่างเลยนะจนไปถึงตรงนู้นเลยอ่าวไทยทั้งหมดซีกตรงนั้นหรือว่าทางซีกทางนี้
อ่า อ่า
ที่พูดในของจริงหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
สามสิบไร่ในทะเลยี่สิบโอ้ยเขาทำแพปลากันเขา
อ่า
อ๋
ทำแพกันโอ้ของ
ใช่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 
อ
เขาของจริงๆเลยนะอันนั้นของจริงๆเลย
เดี๋ยวนี้มี
หนูทำมาที่นี่ขายอะไรคะร้านนี้
ร้านนี้จะเป็นอาหารไทยรสจัดจ้านค่ะ
จ้ะอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ตรงเอ่อระหว่างวัดสองพี่น้องกับวัดศาลาแดงเหนือค่ะ
อืมทำแล้ว
อ๋อ
อำเอ่อตำบลบ้านงิ้ว
แล้วทำไมถ้ามุดอยู่ระหว่างสองวัดนั้นทำไมหนูไม่สร้างวัดซะเลย
ไม่ได้ค่ะ
เขารับทำร้านอาหาร
เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
ครับ
มันจะไม่ได้อยู่ระหว่างมันจะกลายเป็นอยู่หลังวัดเลยค่ะ
เหรอครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อเหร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 อครับ
ค่ะ
ล่ะต่อสิครับเมื่อกี้บอกว่าอยู่ระหว่างวัดอะไรกับวัดอะไรเอาใหม่อีกทีค่ะ
วัดสองพี่น้อง
อีกทีนะอยู่อยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงไหน
เอออยู่ระหว่างวัดสองพี่น้องนะคะกับวัดศาลาแดงเหนือค่ะอำเภอเอ่อตำบลบ้านงิ้วอำเภอสามโคกจังหวัดปทุม
อืม
เอา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สามโคก
ทำไมทำไมมาเปิดร้านอาหารประเภทนี้ยังไง
เออจริงๆแล้วอะค่ะที่เดิมเนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยค่ะพื้นที่นี้เป็นที่จอดเรือนะคะเจ้าของเนี่ยเขาจะนำเข้าเรือญี่ปุ่นมือสองมาแล้วก็ขายทีนี้เนี่ยประกอบกับว่าที่ร้านเราเนี่ยมีแรมป์สำหรับให้เรือสปีดโบ๊ทกับเจ็ตสกีมาลง
อืมอืม อืม อืม อืม
ทีนี้พอลูกค้ามาลงเรือเยอะๆเนี่ยค่ะเราก็เลยลูกค้าก็เลยถามว่าทำไมไม่มีอาหารให้กิน
เออ
อ่า
อ่าก็เลยเป็นที่มาของร้านครัวท่าเรือ
อ๋อเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นร้านอาหารเป็น
ค่ะ ใช่
เป็นท่าเรือ
ท่าเรือ
ใช่ใช่
แล้วตั้งแต่นั้นมานะครับก็เกลียดไอ้ลูกค้าคนนั้นตลอดเลยครับเพราะว่ามันถามเสร็จมันมาเล่นเรือทีเดียวแล้วมันไปเลยนะครับไอ้ที่เหลือฉันต้องรับภาระ
ค่ะ
พาฉันเหนื่อยด้วยเออ
ต้องมาเปิดร้านอาหาร เมนูที่จะสอนวันนี้ก็คือลาบปลาช่อนมาดูไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของร้านเธอมาดูว่าเป็นยังไงครัวท่าเรือกับเมนูลาบปลาช่อนครับ นี่ครับที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ร้านของเราเลยนะอืม นี่เครื่องไม่มีอะไรวุ่นวายฮะแต่ว่ามีเสน่ห์อ่ะปลาช่อนมาแล้ว
ค่ะก็คือเราจะแล่เนื้อปลาช่อนนะคะออกมาหั่นเป็นลูกเต๋าไว้ข้างนอกก่อนแล้วเราก็เริ่มทอดจากที่ตัวปลานะคะเพราะว่าหัวปลาเนี่ยจะทอดใช้เวลานิดนึงนะคะก็เลยต้องทอดก่อน
จ้ะ คือทอดทั้งตัวอย่างเงี้ยแต่เนื้อไม่เกี่ยวเนื้อทอดทีหลัง
ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะเนื้อก็จะเป็นตามมาทีหลังแบบนี้เลยค่ะ
เนื้อนี้ต้องชุบแป้งไหมไม่เลย
ไม่ไม่เลยค่ะไม่ชุบไม่มีค่ะสดๆแบบนี้เลยค่ะเป็นปลาสด
ที่ร้านไม่มีนะที่ร้านสดๆนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเวลาที่ทอดไปมันจะเห็นเลยว่ามันสุกขึ้นมาอย่างนี้
ใช่
อ่า
จริงๆและข้อสำคัญคือเวลาที่เก็บไว้อย่างนี้เพราะไม่มีแป้งเนี่ยกินตอนไหนก็กรอบนะ
ถูกต้องค่ะ ถูกค่ะ
ใช่
แต่ถ้ามีแป้งนี่บางทีต้อง
ใช่
จะเหนียว
กินเลยต้องกินเลยนะฮะนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้พอเราเอาขึ้นมาวางเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะทำน้ำลาบนะคะก็จะมีน้ำปลานะคะ
อ่าโอเค จ้ะ จ้ะ
แล้วก็น้ำมะนาว
น้ำปลาน้ำมะนาว
น้ำ น้ำสต๊อกผักค่ะ
จ้ะ น้ำอ๋อใส่น้ำสต๊อกผักด้วยอืมอืมอืม
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมีข้าวคั่วนะคะ
จ้ะ
พริกป่นค่ะ
ตามสูตรเลยล่ะท่านผู้ชมข้าวคั่วพริกป่นนะแต่ต้องคั่วเองนะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นใช่ค่ะแล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะคะหั่นซอยต้นหอมค่ะ
ครับ ครับ
คนกันนะคะให้ให้คลุกกันใช่แล้วก็ใส่หอมแดง
เขาให้เข้ากันก่อนแล้วตามด้วย ท่านผู้ชมสังเกตไหมใส่หอมแดงทีหลังทำไมไม่คนนะมันจะได้ไม่เละมันจะได้ไม่ดูหยาบแล้วก็แต่งรสด้วยน้ำตาลทราย
หอมแขก ใช่ น้ำตาลทรายเข้าไปอีกทีหนึ่งนิดนึงใช่ค่ะ
นิดนึงอืมครับ แล้วก็
พอคนเข้ากันแล้วเราก็จะราดลงไปที่ตัวปลา
สดสดทุกจานแบบนี้ไม่ได้ทำทิ้งไว้แล้วก็ค่อยมาทอดใบมะกรูด
ที่ปลา ใช่ค่ะทำทำตัวต่อตัวใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นใบมะกรูดทอดแล้วก็พริกทอดแล้วก็กระเทียมซอย
แล้ว อืม นี่
ใช่ค่ะ
แล้วตามด้วยพริกทอดนี้อีกเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกนะฮะวางให้เรียบร้อย
แล้วก็ใบสะระแหน่
ขาดไม่ได้เพราะมันเป็นเสน่ห์สุดๆใบสะระแหน่
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
นั่นคือลาบปลาช่อนครับ ปลาช่อนนี่หนูไปเอาจากไหน
จากแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
ปลาช่อนในแม่น้ำเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มีมีอ่ามีมี
พูดเป็นนิยายนะ
จริงๆค่ะสดทุกวันค่ะ
ไม่จริงอ่ะปลาช่อนจะอยู่ในแม่น้ำเนี่ยนะไม่ได้เอามาจากอะไรนะซื้อมาอะไรจริงเหรอปลาช่อนสดเนี่ย
จริงๆ
เนี่ยท่านผู้ชมที่ตั้งใจถามแล้วให้เขาพูดคำว่าจริงๆมันเป็นเสน่ห์จริงนะ
มันเป็นพวกนี้มันเป็นบางทีเป็นปลาตก
อ่า
ปลาเป็นปลาตกเหยื่อปลอมที่แบบว่าเขาเขาเขาตีเหยื่อปลอมแล้วก็มา
อ๋อเหรอ
ใช่
ขายตามร้าน
ใช่
ใช่ครับเป็น
นี่เขาใช้ปลาช่อนสดๆนะที่ร้านเขานะที่ร้านเขาเน้นเน้นก่อนนะเนื้อมันจะแน่นมากถ้าปลาแม่น้ำอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อมันจะแน่นเด้งใช่ค่ะ
ถูกไหมจ๊ะ ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องว่ายน้ำสู้กระแสน้ำมันท่านผู้ชมฮะแล้วทอดอย่างที่บอกแล้วทอดแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับไฟก็เป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ เวลาที่ทำเนี่ยท่านผู้ชมฮะถ้าท่านเป็นผู้ชายอย่างพวกผมท่านบอกเขาได้เลยนะครับว่า มะนาวน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่มันจะชอบเปรี้ยวถูกไหม
ชอบเปรี้ยวใช่ค่ะ
ทำไมผู้หญิงชอบเปรี้ยวนักอ่ะเพราะอะไร
ก็ผู้หญิงเปรี้ยวอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ๋อเรื่องเป็นงี้นี่เองผู้หญิงเปรี้ยวถามถูกคนซะด้วยแล้วเธอเปรี้ยวไหม
ถามถูกคนด้วย
โอ้ยต้องชิมอะค่ะ
ว้ายไปกันใหญ่แล้ว ตอนแรกจะชิมปลาช่อนซะหน่อยต้องไปชิมเจ้าของแล้ว
เออเจ้าของมีมะนาวติดตัวสองลูกอ่าอืม
อืม บีติดตัวไงก็ถึงได้บอกว่าเขาเปรี้ยวนะครับนี่เป็นเมนูซึ่งสร้างชื่อเสียงเลยนะคุณอ๋อครับ
อืม
ค่ะ
เนื้อปลาเป็นแบบที่อาบอกเลยพอมันไม่ได้ชุบ
นั่นไง
แน่น
แป้งปุ๊บ feel มันแบบ
ใช่
feel มันอีกแบบเลยนะคุณผู้ชมมันคือ
มันกรอบจริงๆนะอ่า
กัดแล้วมันแบบโหเนี่ยอันนี้คือปลาช่อนทอด
ใช่ เวลาที่ท่านผู้ชมทำอะไรก็ตามแล้วเห็นเขาชุบแป้งชุบแป้งชุบแป้งอะไรอย่าลืมนะฮะ หมายถึงเสิร์ฟสดๆนะครับแต่ถ้าเกิดชุบแป้งเสร็จแล้วเอากลับบ้านหรืออะไรก็ตามนะเจ๊งทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เหี่ยวเลยอ่ะ
อย่าทำนะครับเนี่ยต้อง
โห
อืม
อันนี้ดี
มันจะยังอยู่ มันจะยังอยู่ของมันอยู่
เนื้อมันจะแน่นอยากจะบอกว่า
อืม
รสชาติอย่างที่บอกว่าที่ร้านเนี่ยเขาจัดจ้าน
อืม
นะครับจัดจ้านแล้วก็ถือว่าคนที่ชอบรสจัดอย่างพวกเราอะชอบนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยพูดตรงๆว่าถ้าเป็นผู้หญิงกินจะชอบมาก
ใช่ ใช่
นะเพราะว่ามันมีรสแบบ เปรี้ยวนำนิดนึง
กลิ่นมะนาวมันเยอะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะหอมกลิ่นมะนาวแต่รสชาติจัดจ้านทุกอย่างครับที่ร้าน
เยอะหน่อย ดี
จริงๆที่ร้านมีเมนูอื่นที่แนะนำอีกนะคะอาจ
อ่า
อืม
จะลองดูได้เลยค่ะค่ะ
เอาแนะนำเลยแนะนำเลย
อันนี้คือรากบัวใช่ไหมฮะ
อันนั้นตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ
อ่า
ไม่ใช่รากบัวอะไรบัว
กุ้งสุก
ไหลบัวไหลบัว
ค่ะ
อืม
อืม
ปลาร้านวลค่ะ
ต่อเลยฮะต่อ
จัดจ้านจริง
แล้วก็จะเป็นเอ่อยำถั่วพูนะคะ จานถัดไปค่ะ
อืม
ถัดไปก็จะเป็น ผัดฉาปลาคังค่ะ
อันนั้นฉาปลาคัง
อืม
ใช่
อืม
ปลาคังก็จะเป็นปลาคังสดเหมือนกันเลยนะคะเนื้อจะนุ่ม
อืม อันนั้นกุ้งแม่น้ำเปล่าอีกหรือเปล่า
อันนั้นกุ้งใช่ค่ะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะเป็นกุ้งซอสมะขามใช่ค่ะลองลองเอาน้ำมะขามราดเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยจริงเหรอ อือหือ
รสเปรี้ยวมะขามแบบว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยจริงๆ
เหรอ อือหือ
คืออันเนี้ยเราเราดูรู้เลยอ่ะว่า
แนะนำ ค่ะ
เจ้าของร้านจัดจ้านมากครับ
เป็นกุ้ง
ผู้จัดการค่ะ
จัดจ้านมากครับ เปรี้ยวอะไรอะไรก็เปรี้ยวนำตลอดนะฮะคุณอ้อนนี่ถึงขนาดกินน้ำลองน้ำทีนะฮะเผ็ด
ค่ะ
คือ
เหรอ
อ่าผมไปโดนพริกครับ
อ่า
น้ำตาหวานน้ำตาออกเลยหอมดี
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นความแตกต่างนะท่านผู้ชมอยากจะให้ไปนะฮะอย่างน้อยที่สุดเล่นเรือก็ไปได้ใช่ไหมไม่เล่นก็ได้
ใช่ค่ะมาทางเรือก็ได้ค่ะเพราะว่า
แล้วถ้าเราไม่เล่นเรือก็ไปได้ไหม
ถ้าไม่เล่นเรือก็ไปได้ค่ะ
อืม
พี่พี่ประคอยครับหนูอยาก
เรามีเรือปั่นให้มีหงปั่นมีเรือปั่นเรือถีบ
โอ้โหระดับ
จริงป่ะ
เล่นฟรีด้วย
ชั้นก็ไม่เล่นเรือปั่นเหรอ
เอาอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าเป็นเจ็ตสกีมันไวไปไงอันตราย
โอ้โห เออ
ค่อยๆปั่นไป
เออจริงด้วยจริงด้วย อุ้ยตายแล้วมันว่าเราค่อยๆปั่น
อะ
มันว่าเรา
ค่อยๆปั่น
คือมันคงมองลูกค้านะฮะ
อ่า
นะฮะไอ้พลอยมันคงมองลูกค้าเอออย่างแกค่อยๆปั่นเถอะ
เออค่อยๆปั่นอายุเยอะแล้ว
เฮ้ย
นะ
ไม่ใช่ค่อยๆกินค่อยๆปั่นไปกินไปค่ะ
พลอย
อ๋อ
เอาไปเสิร์ฟให้บนเรือค่ะ
อา อาปีนี้สี่ห้าไม่ถือว่าเยอะนะ ใช่ไหม
เออนี่ค่อยพูดเข้าท่าเออ
เออ
อย่าพลาดนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณอ๋อนี่นี่นี่ทีมงาน
นี่ทีมงานมาแต่สวัสดีกล้องหน่อยครับ
ค่ะทีมงานค่ะ
สวัสดีหน่อยครับสวัสดีในลูก
สวัสดีครับ
ข้างหลังเป็นเชฟ
สวัสดีครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
แล้วก็
ข้างล่างจะเป็นเสิร์ฟ
เชฟธรรมดาด้วยนะฮะ
ข้างหลังเป็นเชฟข้างหน้าเมียเชฟเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่รู้ได้ไงคะ
เออใช่เลยดิมันจะไปรอดได้ไงล่ะครับ
ไม่แล้วเชฟก็บอก yes
yes yes แล้วมันมีสี่นะข้างหน้าข้างหลังสองนะเฮ้ยยังไงอะใครบริหารไงเนี่ย
ไม่อาอาดูดีๆชายสามหญิงสามครบคู่
ไม่ใช่ครับเข้าใจผิดแล้วฮะ
ฮะ
ไอ้ข้างหน้านั่นก็ของข้างหลังด้วย
โอ้ยตายแล้วกลัวได้เลยอะ
เห็นไหมเห็นไหม ยิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้ายิ้มอะไรคุณผมรู้ วันนี้ขอขอบคุณคุณรัตยาวดีนะครับขอบคุณร้านครัวท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เจ้าพระยา
จังหวัดปทุมธานีไปไม่ยากเลยนะครับ
อยู่สามโคกอยู่สามโคก
อยู่
search ก็
ใช่ค่ะ
ตรงอยู่
เจอเนาะ
สามโคกใช่ค่ะ
แถวนั้นอ่ะมันน่าไปตรงไหนรู้ไหมมันมีที่เที่ยวนุ่งนู่นนี่นั่นเยอะแต่ที่ร้านเขาสิ่งที่แน่ๆเลยบรรยากาศมันดีมันมีความรู้สึกแล้วเกิดอยู่ๆอยากจะ
ใช่
อยากจะปั่นเรือก็ลงไปปั่นได้
ได้
อยากจะนอนพักก็ได้นะคะมีแพริมน้ำให้นอน
โอ้โห
ไอ้เห
ได้
เอ
รอ
ด้วย
อ
โอ้ขายเก่งจริงๆเลย
โอ้โห
อ่าหนูจะบอกว่าที่แถวสามโคกปทุมเนี่ย
เออ
มีวัดบางวัดอย่างวัดสิงห์เนี่ยศาลาบางศาลาสองร้อยปีสาม
เออ เฮ้ยอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผีสิง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ศาลาเก่าๆวัดเก่าๆสามสี่ร้อยปีมี
ใช่ เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่ถูกอะไรก็ดีไปหาเมียไอ้นี่ได้นะครับไปหาเมียเชฟนี่ได้นะครับไอ้ไอ้เมียเชฟที่พาไปดูผีนี่คนแรกเลย
ใช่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 
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะไอ้ไอ้คนแรกไอ้คนนี้ไอ้ผู้ชายเนี่ยนะเนี่ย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 นะยิ้มนะครับ เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
บาง
บางนา นี่คืออส่วนที่อร่อยจริงๆถ้าอส่วนที่นี่นี่คือตัวตึงจริงครับ
อร่อยมากอย่างนี้เลย อาหารแต่ละจานจานใหญ่มากแล้วก็ให้เยอะด้วยทำอร่อยทุกจานเลย
ใครว่างช่วยทำรายการไปก่อนเลยนะ ข้าวห่อนักรบครับ
มันเป็นข้าวห่อที่หนูเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนหนูมั่นใจ
รสชาติที่งดงามมาก
กลมกล่อมมากนะคุณผู้ชมครับ
รับเลยครับสิบเปอร์เซ็นต์เต็มสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์